ท่านทั้งหลาย เราได้มีวัฒนธรรม มาเป็นเครื่องทำให้เรา มีความคิด มีการทำอะไรหลายอย่างเกิดขึ้น เช่นปีใหม่ เราก็ด้วย ความรู้สึกว่า ปีใหม่ถึงแล้ว แล้วเราก็มีจิตพิเศษก็คือรังเกียจปีเก่า เราชอบของใหม่ๆแล้วก็เราไม่ใส่ใจของเก่า ถ้าเป็นอย่างนี้ ชีวิตเราจะไม่น่าจะสมบูรณ์เนาะ ก็ขอให้เอาโอกาสเช่นนี้ได้สติเตือนใจกันว่า เก่าใหม่นั้นอาจจะเป็นเพื่อต้องการให้เรา ได้ ใช้เวลาตรงนั้นมาเตือนสติตัวเอง ถ้าเราใช้เตือนสติตัวเองแบบ พี่น้องผู้ทำธุรกิจ ก็พอถึงเทศกาลเช่นปีใหม่เขาก็พยายามสรุป งบดุลประจำปีว่าเป็นยังไง ราชการก็มีการสรุป ในการใช้จ่ายประจำปีว่าเป็นยังไง ก็เพื่อต้องการที่จะให้ชีวิตนี้ ได้พิจารณาอย่างรอบคอบการได้กำไรและขาดทุน ชีวิตของเราก็น่าจะเป็นปีใหม่แห่งการมา สรุปงบดุลของชีวิต ว่าอกุศลมันเกิดขึ้นกับเรามากน้อยแค่ไหน กุศล มีก้าวหน้ามาให้เราอย่างไร ขอให้ปีใหม่จงเป็นปีแห่งการได้ทบทวนตัวเอง อะไรที่เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ อะไรเป็นเหตุให้เกิดความสุข เราก็มาสรุปงบดุลของชีวิตว่าข้าพเจ้าในปีใหม่นี้ ขออย่าให้ซ้ำรอยเดิมไปสู่ความทุกข์อีกเลย ขอให้มีแต่ความก้าวหน้ามีแต่ความดีความงามเพิ่มขึ้น รักเพื่อนมนุษย์เพิ่มขึ้น เอาใจใส่เสียสละรับผิดชอบ จนที่สุด ชีวิตสูญไปจริงแต่มีสิ่งที่คงเหลือไว้ในจิตใจของเพื่อนมนุษย์ว่า ปีทุกปีทำให้ชีวีนี้มีค่า จึงขอกล่าวไว้เป็นคำ ที่ทุกคนน่าจะสนใจว่า ส่งปีเก่ารับปีใหม่ อย่าลืมใส่ใจวันนี้ว่าดีพอแล้วหรือยังเจริญพร